สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ก็มาพบกับครูพี่แบทนะคะสราวรรณจันแสงค่ะเจอกับคุณครูพี่แบทนะคะก็เช่นเคยเราจะมาเจอกันในรายวิชา นาฏศิลป์นั่นเองค่ะเป็นรายวิชานาฏศิลป์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นั่นเองค่ะ
อาจจะปากแข็งได้เพียงสักพัก
สำหรับวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันในหัวข้อการแสดงนาฏศิลป์ไทยนั่นเองค่ะ การแสดงนาฏศิลป์ไทยประกอบไปด้วยหัวข้ออะไรบ้างนักเรียนจำกันได้ไหมคะ ตอบไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ การแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะประกอบไปด้วย 1 ระบำ 2 รำ 3 ฟ้อนค่ะ 4 โขนและข้อที่ 5 คือละครนั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนจำกันได้ไหมคะว่าเราเรียนไปถึงหัวข้อที่เท่าไหร่กันแล้ว ใช่แล้วล่ะค่ะวันนี้เราก็จะมาเรียนกันในหัวข้อที่ 3 คือการฟ้อนนั่นเองค่ะ
เชื่อกันมันอัดอั้นตัน
ต่อมาค่ะเราต้องมาดูความหมายของการฟ้อนกันก่อนค่ะการฟ้อนนะคะหมายถึงการแสดงที่เน้นความสวยงามของท่ารำค่ะเป็นศิลปะทางภาคเหนือและภาคอีสานนะคะที่จะมีลีลาการฟ้อนที่สวยงามพร้อมเพรียงกันและใช้จังหวะดนตรีซึ่งจะทำให้มีทำนองค่อนข้างช้า ซึ่งจะทำให้เกิดความรู้สึกที่อ่อนหวานนุ่มนวลตัวอย่างเช่นนะคะฟ้อนเทียน ฟ้อนเล็บ ฟ้อนสาวไหม ฟ้อนผู้ไทยหรือฟ้อนภูไทยนั่นเองค่ะรวมไปถึงการเซิ้งด้วยนะคะ เราไปดูตัวอย่างการแสดงนาฏศิลป์ไทยประเภทฟ้อนกันเลยค่ะ รูปที่คุณครูให้มานะคะคือระบำประเภทฟ้อนเทียนค่ะ การแสดงประเภทฟ้อนเทียนนะคะผู้แสดงจะถือเทียนในการฟ้อนรำนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่2กันเลยค่ะคือการรำฟ้อนเล็บนั่นเองค่ะโดยผู้แสดงจะสวมใส่เล็บในการฟ้อนรำนั่นเองค่ะ
อาจจะปากแข็งได้เพียงสักพัก
ต่อมาค่ะการแสดงที่3คือฟ้อนสาวไหมนั่นเองค่ะ ฟ้อนสาวไหมนะคะผู้แสดงจะรำเลียนแบบการฟ้อนท่าทางในการสาวไหมซึ่งเป็นการแสดงของภาคเหนือนั่นเองค่ะ
คือคนที่ใช่
ตัวอย่างต่อไปนะคะคือการฟ้อนภูไทยหรือการฟ้อนผู้ไทยนั่นเองค่ะ
เวลาจะร้ายสักจนเอบเสียเธอไป อย่าบอก
ต่อมาค่ะในการแสดงนาฏศิลป์ไทยประเภทการฟ้อนนะคะ ก็จะรวมไปถึงการเซิ้งของภาคอีสาน ซึ่งจะรวมอยู่ในการฟ้อนของการแสดงนาฏศิลป์ไทยด้วยนะคะ และต่อมาค่ะคือเซิ้งกระติบก็คือการแสดงของภาคอีสานนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ การแสดงนาฏศิลป์ไทยประเภทการฟ้อน เนื้อหาก็จะมีอยู่เพียงเท่านี้ คุณครูอยากให้นักเรียนจำและแยกแยะการแสดงนาฏศิลป์ไทยแต่ละประเภทให้ได้ ซึ่งถ้านักเรียนจำได้นะคะ นักเรียนก็จะได้ทำการบ้านของคุณครูง่ายขึ้น และสำหรับการบ้านของคุณครูวันนี้นะคะ ก็เช่นเดิมเลยค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแผนผังความคิด คำสั่งคือให้นักเรียนยกตัวอย่างการแสดงนาฏศิลป์ไทยประเภทฟ้อนมา 4 ข้อค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การบ้านของคุณครูง่ายมากเลย แต่คุณครูอยากให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่คุณครูจะได้สะดวกกับการตรวจงานของนักเรียนนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ วิชานาฏศิลป์กับครูแบทนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ
และอยากลองใจ ไม่อยากจะมีน้ำตา